กลับมาช่วงนี้ติดตามสะเก็ดข่าวพบกับคุณสอนสวรรค์ค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับสะเก็ดข่าวนะคะสะเก็ดข่าวแรกวันนี้ค่ะพาไปหาน้องปีเตอร์ลิเกเด็กวัยห้าขวบกันค่ะ ไปกันที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะในงานทำบุญปิดทองสรงน้ำพระประจำปีค่ะพุทธศาสนิกชนนั้นก็มาทำบุญกันอย่างเนืองแน่นเลยนะคะและช่วงดึกเนี่ยมีการแสดงให้ชมฟรีด้วยค่ะหนึ่งในการแสดงงานวัดพลาดไม่ได้ค่ะต้องลิเกก่อนขึ้นแสดงเรามาดูลิเกหัดใหม่สามคนนี้ค่ะซุ่มซ้อมกันอยู่เลยนะปีเตอร์ค่ะน้องเล็กสุดเนี่ยอายุแค่ห้าขวบกำลังร้องลิเกอยู่เลยนะคะส่วนพี่ข้างๆก็ยืนเก๋ๆนะคะมีการโชว์คลื่นท้องด้วยค่ะช่างภาพสะเก็ดข่าวฟังไม่ชัดถามว่าปีเตอร์หนูร้องว่าอะไรนะฟังไม่ชัดร้องให้ฟังใหม่อีกทีสิลูก
อีกเก้าปี โลกจะแตก คนดูลิเก หรือก็ต้องตาย คนมือปีปีพาดหรือก็ต้องตาย ข้างหลังลองลิเก หรือก็ต้องตาย ส่วนตัวผมนั้นไม่ตาย
ทำไมมึงไม่ตายวะ
เอาไว้ เอาไว้ทำเอาไว้ทำพันคนหนึ่ง
สรุปว่าปีเตอร์ลูกกะจะรอดคนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ยและสะเก็ดข่าวต่อมานะคะเราไปกันที่จังหวัดชลบุรีเลยค่ะ ไปกันที่สถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรีนายกเทศมนตรีเมืองบ้านสวนค่ะคุณจักรวาลตั้งประกอบพร้อมคณะผู้บริหารเทศบาลนะคะมอบรถจักรยานยนต์ให้กับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีค่ะพันตำรวจเอกศรีวิชาญยานกิติคุณนะคะเพื่อไปใช้ในงานจราจรและงานสายตรวจทั้งหมดในสามสิบคันเลยค่ะหลังจากมอบรถกันแล้วก็ให้คุณพี่ตำรวจเนี่ยปล่อยแถวขี่โชว์กันอย่างสวยงามแต่มาสะดุดกึกอยู่คันนึงค่ะแชะแชะแชะโอ้ยสตาร์ทไม่ติดซะอย่างนั้นนะคะพี่ดาบตำรวจท่านนี้ก็พยายามอยู่นานเสียหน้าเล็กน้อยแล้วค่ะทีนี้ต้องมีเข็นนะคะทีมงานสะเก็ดข่าวก็ถามว่าเพราะอะไรเหรอคะรถใหม่เนี่ยไม่น่าจะเสียนะพี่ดาบคะตอบหน่อยค่ะ
เป็นไรพี่รถ
มันหมด มันหมด
Okay. Okay. Yeah.
พี่ดาบคะหนูว่าไม่ใช่น้ำมันหมดนะคะแต่ไม่ได้เติมมามากกว่าค่ะและมาถึงสะเก็ดข่าวส่งท้ายนะคะไปดูเสน่ห์ของสาวไทยที่มัดใจหนุ่มต่างชาติกันค่ะ ไปกันที่งานนิทรรศการชุดไทยด้วยรักนะคะเป็นส่วนหนึ่งของงานนิทรรศการเฉลิมฉลอง หกสิบสี่ ปีแห่งพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสค่ะซึ่งวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนก็คือวันนี้ล่ะค่ะถือว่าเป็นวันสำคัญยิ่งอีกวันหนึ่งของประสบนิกรชาวไทยในงานก็มีการนำชุดแต่งงานของผู้มีชื่อเสียงมาแสดงนะคะรวมทั้งยังมีการเดินแบบชุดไทยด้วยโอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ สวยซะจนหนุ่มต่างชาติสองคนนี้นะคะ เดินผ่านมาพอดีเห็นสาวไทยในชุดไทยมีตะลึงตะลึงอู้หยุดดู พร้อมกับสะกิดเพื่อนเนี่ยโอ้ต้องหยิบมือถือมาถ่ายภาพเอาไว้แล้วนะคะเนี่ยยังยังไม่พอเดินตามไปถ่ายเจาะถ่ายทีละคนเลย และถ่ายคนเดียวไม่ได้นะ ต้องเรียกเพื่อนตามมาถ่ายด้วย เพื่อนเนี่ยก็เดินตามมาไม่พูดอะไรใช้กล้องหน้าถ่ายเซลฟี่คู่กับสาวไทยตัดหน้า เห็นแบบนี้นะคะ เพื่อนที่ชวนมาถ่ายยอมที่ไหนถ่ายคู่สาวไทยคนสวยบ้างด้วยค่ะ
Wow.
นี่แหละค่ะเสน่ห์และก็ความสวยงามของสาวไทยนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่ในสะเก็ดข่าว สวัสดีค่ะ
คืนนี้ติดตามชมละครสะใภ้หัวแดงต่อนะคะ
พุทธศาสนาสุภาษิตในวันนี้ค่ะ กาลัญจะยัตวานะตถาวิทัสสะ คนฉลาดพึงรู้จักเวลาควรไม่ควร
และปิดท้ายวันนี้ค่ะเป็นภาพการระเบิดปล่องไฟขนาดสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ในเมืองเฉินหยางมณฑลเหลียวหนิงของจีนค่ะเพื่อเตรียมสร้างปล่องไฟใหม่ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ระบายลมได้ดีขึ้นนะคะเพื่อเป็นการปรับปรุงคุณภาพอากาศของเมืองนี้ด้วยเราปิดท้ายกันไปด้วยภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ย้อนกลับไปในพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสภายในวังสระปทุม เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม คือช่วงเวลาอันเป็นสิริมงคล ซึ่งนำความปลื้มปิติมาสู่ปวงชนชาวไทย และนับเนื่องจากวันนั้นเป็นเวลา หกสิบสี่ ปี ที่สองดวงพระราชฤทัยได้ผสานร่วมสร้างสรรค์การพัฒนาประเทศอย่างต่อเนื่องเพื่อประโยชน์สุขของราษฎรบนพื้นแผ่นดินไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมุ่งเน้นการพัฒนาคน เพื่อให้ราษฎรสามารถพึ่งตนเอง มีความพออยู่พอกินเป็นเบื้องต้น ก่อนที่จะพัฒนาต่อไปเป็นลำดับขั้น ทรงแก้ปัญหาปัจจัยพื้นฐานหลัก คือดิน น้ำ ป่าไม้ เพื่อคืนความสมดุลแก่ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอันก่อเกื้อไปสู่การพัฒนาเกษตรกรรม ซึ่งเป็นรากฐานของคนไทยอย่างเหมาะสมและยั่งยืน ขณะเดียวกัน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรควบคู่กันไป ดังเช่น สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในภาคเหนือ ตลอดจนโครงการฟาร์มตัวอย่างในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ รวมทั้งส่งเสริมงานศิลปาชีพให้เป็นอาชีพเสริม เพิ่มพูนรายได้แก่ราษฎร หากเปรียบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประดุจพลังแผ่นดิน พระเมตตาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็เปรียบเป็นสายน้ำที่รวมผสานสร้างสรรค์พื้นแผ่นดินไทยให้มีความอุดมสมบูรณ์ อันนำความเจริญงอกงามและประโยชน์สุขมาสู่ราษฎรไทย
การจะพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างให้เจริญขึ้นนั้น จะต้องสร้างและเสริมขึ้นจากพื้นฐานเดิมที่มีอยู่ก่อนทั้งสิ้น ถ้าพื้นฐานไม่ดีหรือคลอนแคลนบกพร่องแล้ว ที่จะเพิ่มเติมเสริมต่อให้เจริญขึ้นไปอีกนั้น ยากนักที่จะทำได้ จึงควรจะเข้าใจให้แจ้งชัดว่า นอกจากจะมุ่งสร้างความเจริญแล้ว ยังต้องพยายามรักษาพื้นฐานให้มั่นคงไม่บกพร่องพร้อมๆกันไปด้วย พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เฉลิมวันพระราชพิธีราชาภิเษก สมรสเอกองค์กษัตริย์นิรัตติไสย สิริกิติ์คู่พระฤดีศรีพไทย ทรงฉัตรชัยมิ่งขวัญนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด
ความรักที่แท้จริง คือรักที่เสียสละและไม่หวังสิ่งตอบแทนนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดสะใภ้หัวแดง จบแล้วชมรายการชิดจอรอดูค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย